โรงเรียนบ้านโจดศรีวิชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในปัจจุบันจะพบว่ายอดของผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งไม่หยุด จึงส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนตามปกติได้ ดังนั้นครูนักเรียนและผู้ปกครองต่างต้องปรับตัวและปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ข้าพเจ้า นางสาวกนิกาเดชหามาศ ตำแหน่งครูผู้ช่วย จากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งข้าพเจ้าได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์การแพร่ระบาดดังนี้ 1. การจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ ONHAND 2. การจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบ ONDEMAND 3. การจัดรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบ ONLINE การจัดการเรียนการสอนแบบ ONHAND มีขั้นตอนและวิธีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียน 2. สร้างกลุ่มชั้นเรียนผ่านแอปพลิเคชัน LINE 3. จัดทำชุดกิจกรรมการสอน ใบความรู้ ใบงาน แบบฝึกหัด 4. มอบหมายภาระงานให้นักเรียนฝึกทำที่บ้าน โดยมีผู้ปกครองคอยดูแล 5. วัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง ตามความพร้อมและบริบทของนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ONHAND ข้าพเจ้ามีการนัดหมายกับผู้ปกครองและนักเรียนมารับใบความรู้แบบฝึกหัด เพื่อนำกลับไปทำที่บ้าน การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ ONDEMAND มีขั้นตอนและวิธีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. เลือกแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสอน 2. สร้างวิดีทัศน์การสอนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ 3. อัปโหลดลิงก์ลงบน YouTube 4. ส่งลิงก์วิดีทัศน์และแบบทดสอบผ่าน Google Form ให้กับผู้เรียนได้เข้าศึกษาตามความพร้อมของผู้เรียน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ ONDEMAND ข้าพเจ้ามีการอัปโหลดไฟล์ลงบน YouTube เพื่อให้นักเรียนได้เข้าศึกษาบทเรียนตามบริบทของผู้เรียน โดยสามารถเข้าศึกษาได้ตลอดเวลาที่นักเรียนสนใจและมีความพร้อม มีการสนทนาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE มีการส่งลิงก์ต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้นักเรียนเข้าไปทำงาน การจัดการเรียนการสอนแบบ ONLINE มีขั้นตอนและวิธีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. เลือกใช้แอปพลิเคชันในการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสภาพและบริบทของผู้เรียน โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet แอปพลิเคชัน LINE และแอปพลิเคชัน Messenger 2. สร้างห้องประชุมและส่งลิงก์ให้กับผู้เรียนในช่องทางต่างๆ ก่อนเริ่มเรียนประมาณ 5-10 นาที 3. เริ่มทำการเรียนการสอนและสนทนากับผู้เรียนในหน่วยการเรียนนั้นๆ สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ ONLINE ที่ข้าพเจ้าได้จัดทำ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบประชุม ONLINE Google Meet เพื่อสอนนักเรียนผ่านระบบ ONLINE และมีการพูดคุยสนทนากับผู้เรียน มีการโต้ตอบกับผู้เรียนตลอดระยะเวลา รูปแบบภาระงาน ข้าพเจ้ามีการกำหนดรูปแบบภาระงานที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบ ONLINE ดังนี้ มีการทำแบบทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน Google Form เพื่อให้นักเรียนได้เข้าศึกษาและทำแบบทดสอบในการเรียนรู้ มีการสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน LINE มีการส่งงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยนักเรียนสามารถส่งงานผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ได้ทั้งรูปภาพ ข้อความ การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีรูปแบบในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ดังนี้ 1. การถามตอบในชั้นเรียนระหว่างที่ทำการเรียนการสอน 2. ใบงานชิ้นงาน มีการมอบหมายงานโดยให้นักเรียนมารับแบบฝึกหัด สั่งงานผ่านทางช่องทาง LINE Facebook นักเรียนสามารถส่งภาพถ่าย ใบงาน ข้อความ ผ่านช่องทาง LINE Facebook หรือช่องทางอื่นๆได้ 3. มีการทดสอบปฏิบัติ โดยการสอบการอ่านของนักเรียน โดยให้นักเรียนบันทึกการอ่านเป็นคลิปสั้นๆ ส่งกลับมาให้คุณครู เพื่อเป็นการฝึกทักษะการอ่าน เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะส่งผลงานกลับมาในรูปแบบของภาพถ่าย เพื่อให้คุณครูตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้ง ในระหว่างที่ทำการจัดการเรียนการสอนแบบ ONLINE จะมีการตอบคำถามระหว่างที่ใช้โปรแกรม Google Meet ในการเรียนการสอน มีการทำแบบทดสอบผ่านแอปพลิเคชันฟอร์มที่คุณครูได้สร้างแบบทดสอบขึ้น เพื่อให้นักเรียนทดสอบความรู้หลังจากที่ได้เรียนไปแล้ว มีการส่งคลิปการอ่านสั้นๆ เพื่อให้คุณครูได้ดูพัฒนาการทางด้านการอ่านของนักเรียน เป็นผลงานของเด็กชายอัษฎาวุฒิสุทัศน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ส่งคลิปการอ่านวิชาภาษาไทย คลิปผลงานการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คลิปการอ่านภาษาไทยของเด็กหญิงอภิสราดาวจร หลังจากที่ได้ทำการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการจัดทำรายงานการจัดการเรียนรู้ เสนอต่อผู้บริหาร โดยจัดทำรายงานในรูปแบบของเอกสารเป็นรายสัปดาห์ จากสถานการณ์ปัจจุบันทำให้การปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับครูผู้สอนและนักเรียน แต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอจะเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำติชม ข้อเสนอแนะ ในการปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติงาน การปฏิบัติตน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป สุดท้ายนี้ขอให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววัน ขอขอบพระคุณค่ะ